ธนากะ เฟรดดี้ อาวาเลส ค่อยๆสร้างเกมขึ้นมาครับวาริศ ย้อนคือหลังกลับมาใหม่มาโกบาลีนี่วรินทร์ ย้อนคืนกลับมาครับวรินทร์อีกทีวรินทร์ตักโด่งมาลูกนี้เอาละครับ speed มาแล้วครับธนากะล็อกแล้วก็มองด้านในเปิดโด่งมาตัวหลังมีโอกาสโด่งย้อนมาดีดโอ้โห บอลมันย้อนหลังเลยครับบิ๊กซานก็ทำอะไรไม่ถนัดเท่าไหร่
โอ้โหก็พยายามจะดีดลูกลักษณะนี้แหละครับเพราะว่าบอลมันย้อนหลังแล้วแล้วก็ในกรอบเขตโทษก็มีเขาแค่คนเดียวนะครับ ได้ทะลุเข้ามายังพื้นที่สุดท้ายแล้วครับจังหวะบุกของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดนี่เลือกมาที่ตัวไกลเลยครับที่ธีรพัฒน์แล้วก็เปิดย้อนมาแต่ว่าบอลมันย้อนตัวของอิกซานฟานดี้ นี่ถ้าจังหวะพอดีกันนี่ก็มีโอกาสได้ประตูสูงมากครับเพราะว่าระยะมันจ่อแล้ว ได้โอกาสกดยิงครับชิษณุพงศ์ อ้าวออกบอลพลาดครับบีจีปทุม
โดนดักได้แต่ว่า จังหวะพยายามมาช่วยเกมรับด้วยครับเฟดดี้ อาวาเลสบอล2ลองซัดไกลแล้วโอ้โห ออกไปแบบมีลุ้นเลยนะครับโอกาสได้ลองซัดดูครับของจตุพล
โอ้นี่ถ้าบอลฮุกลงเร็วกว่านี้นี่น่าจะได้ลุ้นมากกว่านี้ครับเนี่ยความผิดพลาดของผู้เล่น บีจี ปทุมแหละครับมาเสียบอลในแดนตัวเองแล้วก็มาเสียบอลหน้า กรอบเขตโทษด้วยยิงลูกนี้ฮุกช้าไปหน่อยครับลูกยิงของจตุพล แต่ก็ถือว่าเป็นโอกาสจบที่ใกล้เคียงที่สุดของสุรินทร์ซิตี้นะครับในช่วง10นาทีแรก
จ่ายไปไม่ดีครับโดนดักได้ จะหาจังหวะโต้เหมือนกันครับเอาอะไรครับเบิ้ลมาลูกนี้โอกาสตรงกลางมีโดนดึงล้มไปครับผู้สินปล่อยครับบอลมาอยู่ที่ชิษณุพงศ์ เปิดโด่งมาเลยลูกนี้บอลโอ้โหไปตกบนหลังคาตาข่ายครับโอ้พิสารนั้นผวามาแล้วนะครับเกือบไปเหมือนกัน
จะเปิดนี่แต่ว่าเกือบกลายเป็นดีนะครับจังหวะเปิดของชิษณุพงศ์ โอ้โหบอลมันฮุกลงมานี่ก็เกือบได้ลุ้นเหมือนกันพยายามจะโยนมาให้กับเกริกฤทธิ์นะครับที่อยู่ในกรอบเขตโทษ โยนผิดเป้าไปแต่ก็ทำให้พิสานี่ต้องผวากลับลงมาแล้วครับยังดีที่บอลเหินข้ามคานออกไป เนี่ยถ้าเทียบกันต้องบอกว่ามีความได้เปรียบเรื่องของส่วนสูงอย่างเห็นได้ชัดเหมือนกันเลยครับ
จังหวะเปิดโด่งมาลูกนี้โล่งๆโขกลงพื้นโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ จังหวะนี้ 1-0 แล้วครับณัฐวุฒิวงศ์สว่างครับโขกให้กับ บีจี ประทุมขึ้นนำไปแล้ว
ยืนหม่งแบบแทบไม่ต้องเทคตัวเลยนะครับณัฐวุฒิวงศ์สว่างเอาละครับได้ประตูออกนำที่ต้องการไปแล้วนะครับสำหรับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดหลังจากรูปเกมดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดมาเรื่อยๆในกรอบเขตโทษนี่ผู้เล่นตัวสูงใหญ่เต็มไปหมดแล้วครับแล้วก็ เปิดมาแม่นจริงๆลงหัวของณัฐวุฒิวงศ์สว่างเลยครับเนี่ยครับ ยืนโหม่งเลยนะครับไม่ต้องกระโดดเทคตัวขึ้นไปครับลูกเปิดมาของกนกพล โอ้ได้แต่เซฟด้วยสายตาครับจิรศักดิ์ มง เข้ากรอบแล้วก็เป็นประตูเลยนะครับณัฐวุฒิวงศ์สว่างอายุเพียงแค่20 ปีนะครับ เซนเตอร์ดาวรุ่งของ บีจี ปทุมยูไนเต็ด ได้เฮก่อนแล้วครับ กองเชียร์ของ บีจี ปทุม เอาละครับหลังจากนี้นี่สุรินทร์ซิตี้เนี่ยจะเอายังไงล่ะครับจะเปิดหน้าแรกสู้กับ บีจี ปทุมเลยหรือเปล่า คือเป็นทีมที่เสียประตูยากนะครับถ้าพูดถึงผลงานในระดับไทยลีก3แต่ว่า สิ่งที่เป็นปัญหาของสุรินทร์ซิตี้ในฤดูกาลนี้เนี่ยก็คือการยิงประตูได้น้อยมากครับ ยิงได้แค่14ประตูนะครับในเกมลีก
ทุ่มสั้นๆมาครับ อิราฟาน ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับที่บาลีนี่ เฟดดี้อาวาเลส ให้ มาโกบาลีนี่ วางเปลี่ยนแกนมาลูกนี้ธนากะมาอยู่ขวาครับเอาตวัดมาที่ธนากะได้ครับข้างในมีอิกซานอยู่นะครับเปิดมาจังหวะตัวหลังสอดมาโคก็ 2-0 ไปเลยครับโอ้โห สอดมาแต่ไกลเลยครับจังหวะนี้ก็ธีรพักษ์ครับ2-0
แล้วจังหวะเปิดครอสบอลเข้ามาของโคไดธนากานี่ก็ทำได้เยี่ยมด้วยนะครับ คือเปิดจังหวะแรกแล้วก็บอลพุ่งแรงแต่ว่ามาถึงธีรพักษ์นี่ก็เรียบร้อยเลยครับมงจ่อๆเข้าไป 2-0 เลยครับเนี่ยครับ ไม่มีตัวคุมนะครับโคไดธนากะ
คือเจตนาของธนากานั้นจะตวัดให้กับอิกซานฟานดี้แต่บอลไปฉลับเกมรับของสุรินทร์มาเข้าทางของธีรพักษ์พอดีครับ
มงจ่อๆแบบนี้ก็ไม่มีพลาดเลยครับหมดสิทธิ์เซฟเลยครับจิรศักดิ์พนานัท โดนนำไป 2-0 แบบนี้นี่ ก็ต้องบอกว่า บีจี ปทุมเองก็จะงานสบายมากขึ้นนะครับด้วยรูปเกมที่เหนือกว่าอย่างชัดเจนแล้วก็ ประตูแรกกับประตูที่2นี่ห่างกันไม่นาน ประตูแรกเนี่ยณัฐวุฒิวงศ์สว่างหม่งเข้าไปนาทีที่18นะครับส่วนประตูที่2เนี่ยจะธีรพักษ์ปลือทองนาที21ให้หลังเพียงแค่3นาทีเท่านั้น
เดิมครับกนกพลครับจะเป็นคนเปิด ขึ้นมาเหมือนเดิมเลยครับณัฐวุฒิ โยนมาคราวนี้โอ้โหมีชนกันล้มไปโอ้โหผู้สินกวักมือให้ลุกขึ้นมาครับอิรฟานกลับไปที่กนกพล กนกพลให้อิรฟานเปิดแล้วครับอิรฟานเปิดไม่ดีเท่าไหร่แต่บอลเอาจังเคลียร์กันไม่ขาดจะได้โต้ด้วยครับเบรกไว้ก่อนเลยไม่ฟาวครับผู้สินปล่อยแล้วจังหวะแทงมาไม่ล้ำหน้านะครับทะลุมาแล้วเอาละครับเกมโต้กลับขึ้นมาครับวัฒนพลมองข้างในมากัน2คนล็อกก่อนแล้วก็เข้าซ้ายกดลูกนี้เบาเกินไปครับพิสารรับเอาไว้ได้
โดนชะลอจังหวะไว้นิดนึงนะครับวัฒนพลแต่อุตส่าห์ล็อกเข้าซ้ายแล้วได้ยิงนะครับสุดท้ายน้ำหนักเบาไปแล้วก็ไปตรงตัวของพิสารพอดีจากจังหวะโต้กลับมาตรงนี้ไม่ล้ำหน้าชัดเจนนะครับเพราะว่าออกตัวมาตั้งแต่ในแดนตัวเอง แล้วตรงนี้นะครับโดนวิ่งประคองอยู่นะครับโดยเฟรดดี้ อัลวาเรส โยกหลบมาโกบอลินี่ได้แล้วก็ได้ยิงนะครับแต่ว่าลูกยิงของเขาก็เบาไปแล้วครับวัฒนพล
แล้วให้ทะลุช่องมาสวยมากเอาแล้วครับไม่ล้ำหน้าตรงกลางว่างอยู่ด้วยครับจังหวะทะลุมาของจตุพลแล้วเปิดโอ้โหลึกไปครับ ไม่เข้าใจกันกับเพื่อนครับ
ในกรอบเขตโทษมี2คนเลยนะครับ แต่ว่าเปิดลึกไปแล้วก็กลายเป็นไม่ได้อะไรเลยทะลุมาตรงนี้ไม่ล้ำหน้าแล้วครับเข้าไปรอที่จุดนัดพบแล้วครับวัฒนพลชิ้นทองแต่ว่าเพื่อนนะเปิดมาลึกไป โอ้ ดีดมานี่กลายเป็นว่าบอลหลุดออกไปเลย
พยายามจะดีดไซก้อยแต่ว่ามันโดนเหลี่ยมไม่ดีครับบอลไม่โค้ง ออกบอลเร็วมาเลยครับ เอาละครับลุยขึ้นมาใหม่สุรินทร์ บีจีนั้นต้องรีบลงมาหน่อยแล้วครับ โยนข้ามมาลูกนี้ไม่ล้ำหน้าทะลุมามีเวลาครับเกลิกฤทธิ์เปิดเข้ากลางลึกเกินไปอีกแล้วโอ้โหโอกาสทะลุเข้ามาเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่มีสุรินทร์แต่ว่ายังไม่เฉียบขาดพอ
คือถ้าเปิดมาจังหวะพอดีกับวัฒนพลนี้ก็น่าจะมีโอกาสได้ประตูตีไข่แตกสูงมากครับจริงๆอ่ะมี2ทางเลือกเลยนะครับเกริกฤทธิ์จะยิงเองก็ได้หรือว่าจะเปิดให้เพื่อนก็ได้นี่จริงๆอ่ะเหลือบมองเพื่อนนะครับว่าจะให้เป็นประจำตำแหน่งโอ้โหแต่ว่าเปิดลึกไปเยอะเลยแล้วก็วัฒนพลเนี่ยโดนคุมอยู่2คนด้วย จริงๆระยะนี้เนี่ยหลอกยิงเองก็ได้นะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยพยายามจะผ่านบอลไปให้เพื่อน มีโอกาสหลายครั้งเหมือนกันแหละครับในการทำเกมรุกของสุรินทร์ซิตี้ กองเชียร์เจ้าถิ่นก็ยังคงให้กำลังใจนะครับ โอ้เปิดมาไม่ได้อะไรเลยโดนดักไว้ได้ครับบอลมาอยู่ที่กนกพล
เฟรดดี้ อาวาเลส
เฟรดดี้ อวาเรสยัดมาให้กับอิกซาน
พลิกได้ครับอิกซานซ้ายมีขวาก็มีครับอิกซานหนีก่อนอิกซานไหลมาลูกนี้ธนากะมองข้างในธนากะหาจังหวะก่อนครับตัวเติมมีแต่เปิดมาน่ากลัวแล้วโบงโอ้โหพลาดไปเองครับอิกซาน
นี่กลายเป็นคนที่ใช้โอกาสเปลืองที่สุดของ บีจี ปทุมแล้วนะครับเพราะเป็นคนที่ได้โอกาสมากที่สุดในทีมแล้วครับในช่วงครึ่งแรก จับซ้ายแล้วก็ โดนขวางเอาไว้นะครับโคไดธนากะยังเปิดเข้ามาลุ้นในกรอบเขตโทษได้บอลมันหล่นลงหัวของอิกซานฟานดี้พอดีแต่ว่าหม่งลูกนี้หลุดออกนอกกรอบไป โยนแม่นแล้วนะครับโคไดธนากะแต่ว่าหม่งไม่ดีเองครับอิกซานฟานดี้ กะจะทำประตูฉลองวันเกิดส่วนตัวหน่อยแล้วครับสำหรับอิกซานฟานดี้ บอลทุ่มของ สุรินทร์ซิตี้ครับก็น่าจะเป็นโอกาสลุ้นชุดสุดท้ายก่อนจบครึ่งแรกแล้ว
จะทุ่มครับ อภิเดช พลิกไม่ได้บุสินก็เป่าจบเลยครับครึ่งเวลาแรกครับสุรินทร์ซิตี้ครับตามหลังบีจีปทุมยูไนเต็ดอยู่0-2ครับ
2ประตูของ บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้จากลูกโหม่งทั้ง2ลูกเลยนะครับประตูแรกมาจากณัฐวุฒิวงศ์สว่างนาที18ครับก่อนจะมาได้ประตูที่2จากธีรพัฒน์ปรือทองครับนาทีที่21ก็จบครึ่งแรกที่สนามกีฬาศรีนรงค์นะครับสุรินทร์ซิตี้0 บีจี ปทุมยูไนเต็ด2ในช่วงนี้เราพักสักครู่ครับก่อนจะกลับมาชมเกมกันต่อในช่วงครึ่งหลัง
ถล่มทลายครับ
แล้วก็บอลกลับมาได้ด้วย
เอาละครับธีรพัฒน์มีโอกาสธีรพัฒน์ซ้ายกดลูกนี้โอ้โหโดนเซฟครับเกือบจะได้ลูก2ครับสำหรับธีรพัฒน์
ยิงตรงนี้มาเนี่ยทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วนะครับธีรพัฒน์ อัดด้วยซ้ายมาแต่ว่าโดนปัดเอาไว้ได้เป็นเซฟของจิรศักดิ์ครับ จ่ายบอลมาครับอิกซานฟานดี้ตะลุยเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้วก้มหน้ากดเลยครับโอ้โหปัดเห็นเลยครับจิรศักดิ์คือถ้าไม่ปัดนี่เสียประตูแน่ ได้ทั้งน้ำหนักแล้วก็ทิศทางแล้วครับลูกยิงอัดมาด้วยซ้ายของธีรพัฒน์ กำลังจะพุ่งเข้าเสาสองเลยครับโดนปัดทิ้งออกไป แล้วเดี๋ยวข้างสนามนี่สุรินทร์ซิตี้จะมีเปลี่ยนสำรองนะครับ
เพิ่งอยู่ม.5 เท่านั้นเองอะธีรพัฒน์ เจ้าเปานะครับ เด็กอัสสัมชัญศรีราชาโยนเสาแรกบอลโอ้โหอีกซานแม่บอลมาตกใส่ตัวครับโดยที่เจ้าตัวก็ไม่นึกว่าบอลจะมาถึงเขาดูแล้วบีจีปทุมยิ่งจะสบายใจมากขึ้นนะครับเพราะ2ประตูนี่จับพลัดจับผลูนี่โอ้โหสุรินทร์มาสักลูกนึงก็กดดันเหมือนกันเอาละครับจังหวะนี้ธีรพัฒน์ดักได้ธีรพัฒน์ไหลมาอิกซานขวาแล้วก็ตวัดยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับบทจะเฉียบคมก็คมจริงๆครับอิกซาน3-0ครับ
ก็เป็นคนที่พยายามมาตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรกแล้วนะครับที่จะยิงประตูให้ได้แล้ววันนี้ก็มีประตูจริงๆแล้วครับอิกซานฟานดี้ศูนย์หน้าชาวสิงคโปร์ ก็กดประตูที่3ให้กับทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ดบุกนำสุรินทร์ซิตี้ไป 3-0 ก็เท่ากับว่าจริงๆเอาเข้าจริงนี่ก็น่าจะเกมขาดแล้วนะครับ เป็นประตูแรกในรายการนี้ของเจ้าตัวนะครับช้าง เอฟเอ คัพแล้วก็เป็นประตูฉลองวันเกิดอายุครบ 26 ปีของเขาด้วย พยายามมาตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรกแล้วครับยิงได้อย่างเฉียบคมนะครับคราวนี้ทั้งน้ำหนักแล้วก็ทิศทางนี่ถือว่าเป๊ะเลยยิงหักข้อมาครับหมดสิทธิ์เซฟเลยครับจิรศักดิ์พนานัท มีลอดขาผู้เล่นของสุรินทร์ซิตี้ด้วย เนี่ยครับพยายามมาตั้งแต่ในช่วงครึ่งแรกแล้วเขาเป็นคนที่ได้โอกาสมากที่สุดในทีมนะครับ เพื่อนร่วมทีมก็มาสวมกอดแสดงความดีใจ
ออกมาก็ไม่ตรงอีก เสียให้กับวลินทร์คืนกลับไป อิรฟาน เฟรดดี้ผายมือให้เพื่อนขยับให้หน่อย เฟรดดี้เลี้ยงตัดมาเองครับ ชนะนั้นขยับมาเอาข้างหน้าไม่มีใครยกมาขวาสุดเลยครับเติมขึ้นมาแล้วธนากะ ข้างในมีคนเดียวครับธนากะต้องรอ ธนากะยังเปิดมาได้แล้วยิงโอ้โหคนเดียวก็พอครับสำหรับชนานันท์ป้อมบุภา
นี่น่าจะเป็นโอกาสยิงครั้งที่2ของเจ้าตัวนะครับของชนานันท์ป้อมบุปผาแล้วก็เปลี่ยนให้เป็นประตูที่4ของทีมได้ครับโอ้โหเกมขาดต้องบอกว่าหมดสิทธิ์ที่จะกลับมาสู่เกมแล้วนะครับสุรินทร์ซิตี้ 4-0 เข้าไปแล้วครับ แล้ววันนี้2แอสซิสต์เลยนะครับโคไดธนากะ โยกจนหาช่องเปิดได้แล้วนี่ไม่ล้ำหน้าด้วยนะครับถอยกลับมาอยู่ในลายพอดีครับสำหรับชนานันท์ป้อมบุปผาแล้วโอ้โหโฉบมายิงลูกนี้ก็ลอดขาจิรศักดิ์เข้าไปเลย2คนในกรอบเขตโทษนี่เอาไม่อยู่ครับหันกลับมาทีนี้ชนานันท์วิ่งฉีกมาแล้วแล้วจังหวะโยนมาดีด้วยนะครับโคไดธนากะ โอกาสยิงครั้งที่2ในเกมนี้ของชนานันท์ครับนับตั้งแต่ถูกเปลี่ยนตัวลงมาเป็น ตัวสำรองก็ใช้เวลาไม่นานนะครับในการยิงประตูได้ ก็
ต้องให้อัตพล อมรเทพ สับหลอกก่อน ยังหาเหลี่ยมเปิดไม่ได้ครับ แล้วสุดท้ายก็ได้โยนแล้วครับเปิดโค้งมาโล่งๆโขกแล้วโอ้โหไล่มาจนได้โอ้โหเป็นเกลิกฤทธิ์ครับโขกให้กับเจ้าถิ่นครับสุรินทร์ได้เฮแล้วครับ1-4
นี่คือประตูที่ตอบแทนแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์ในสนามนะครับ แม้ว่าผลแพ้ชนะนี่ไม่พลิกแล้วแต่ว่าตรงนี้นะครับต้องนับถือสภาพหัวจิตหัวใจของผู้เล่นสุรินทร์ซิตี้ที่ก็พยายามจะหาประตูให้ได้นะครับไม่อยากแพ้เกมศูนย์แบบนี้แหละครับ